บอกให้ฟังซื่อๆมันบ่เข้าใจดอก มันต้องเฮ็ดให้มึงจั่งซี้ละ
อุ้ยกลางวันแสกๆนี่นะเฒ่า
เออ บ่มีไผเห็นดอก บ้านเรามันอยู่ไกลคน
เฮ้ย เท้า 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 เอ้า ไอ้แบง เท้า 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 กินอยู่บ่ข้าวนี่ เท้า
อิหยังล่ะเฒ่า เจ้าปลุกข้อยเฮ็ดหยัง
อ้าวก็ไสว่าเจ้าหิวข้าวข่อยก็ย่างไปซื้อไข่มาให้เจ้าทอดนี่
อ๋อ ข้อยลืมไป พอดีข้อยเผลอหลับไปเฒ่า
โอ๊ย เจ้านี่เผลอบ่ได้เป็นหลับเลยนะเฒ่า เจ้าสิกินอยู่บ่นี่ข้าวนี่
เออ กินกินกิน เออ ว่างหั้นข้อยหลับ ข้อยฝันว่าเราแต่งงานกันใหม่แหม
อุ้ย อีหลีบ่เฒ่าบ่แม่นข้อยใส่ชุดเจ้าสาวงามว่าซั่นบ่
แม่น เจ้าบักงามเลยเฒ่า ใส่ชุดสีขาว บ่แม่นเจ้าหญิง
เออก็แม่นตั่วล่ะเนาะเฒ่า เฮานี่ก็แต่งงานกันมาแปดปีล่ะ
โห เจ้ายังจำได้อยู่ติเฒ่า แต่ว่าแปดปีที่ผ่านมา ข้อยยังรักเจ้าคือเก่าบ่เคยจางเลยเดะ
เฮ้ย เจ้านี่ปากหวานเนาะ ที่ผ่านมาเจ้าเคยนอกใจข้อยบ่
บ่บ่ข้อยบ่เคยเลย
เฮ้ยแม่นบ่น้อเจ้าจำบ่ได้ติ เจ้านี่เคยมีเมียมาสามคน
อ้าว ก็มี ข้อยมาพ้อเจ้าเป็นคนที่สี่ ข้อยก็รักเจ้าอยู่ผู้เดียวเดะเฒ่า
เออก็นั่นล่ะ เจ้าน่ะมันเคยมีเมียมาหลายคน เจ้านี่บ่สิเปลี่ยนเจ้าของได้
โอ้ยเฒ่า เจ้าก็อย่าว่าให้ข้อยหลาย เรื่องมันผ่านมาโดนแล้ว ข้อยก็รักเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะ
เฮ้ยข่อยน่ะบ่เชื่อเจ้าดอก เจ้าแอบไปนอกใจข่อยมาแม่นบ่
บ่บ่เฒ่า เจ้าอย่าเว้าไปเรื่อยเรื่อยเลยติ ข้อยบ่เคยนอกใจเจ้าได
เฮ้ยบ่เชื่อดอก ปีก่อนน่ะเจ้าจำบ่ได้บ่ไปเที่ยวคาราโอเกะ เอาผู้หญิงมานอนบ้านนำน่ะ
เฮ้ย ก็จำได้อยู่เฒ่า แต่ว่าข้อยก็บ่ได้เฮ็ดอีกแล้วได เจ้าก็สิรื้อฟื้นเฮ็ดหยัง
ข่อยเขียนเจ้าบ่ทันเซาอยู่
โอ้ยเฒ่า เซาเครียดให้ข้อยเถาะ ข้อยบอกเจ้าแล้วว่าข้อยสิบ่เฮ็ดอีก
ข่อยบ่เชื่อเจ้าดอก พอเดือนถัดมาเจ้าก็ไปอีกจำบ่ได้ซั้นติ
อันเรื่องเก่าๆนี่ เจ้าสิรื้อความหลังมาหาสิแตกหยัง ข้อยเริ่มเบื่อแล้วเดะ
โธ่ไอ้แบงค์ซุมื้อนี่เจ้ากล้าขึ้นเสียงใส่ข่อยติ
บ่ว่าแต่ขึ้นเสียงแล้ว ข้อยนั่นกล้าเลิกกับเจ้าพร้อม
โถโถโถเจ้าสิเลิกกับข่อยเลยติ เจ้าคือสิสร้างกล้าแท้
บ่ว่าแต่กล้าแล้ว มื้อแลงนี่เจ้าเอิ้นพ่อกับแม่เจ้ามาโลด เราสิปะกัน
เฮ้ย เจ้ากล้าป้าข่อยแม่นบ่
เออ ปะเจ้าข้อยสิไปหาเมียใหม่
เฮ้ย บักแบงบักผัวบ่ดี เฮ้ย
เฒ่า เจ้าเอาไข่มาฟาดข่อยเฮ็ดหยัง เป็นหยังเจ้าคือเฮ็ดแนวนี้
เฮ้ยภาษาข่อยเอาไข่ฟาดซื่อๆถ้ามันเครียดบัดเจ้านั่นนะเอาไข่สองหน่วยมาฟาดด่าข่อยทุกคืนทุกคืนข่อยยังบ่เห็นเครียด
เฮ้ย เออก็แม่นตั่วล่ะเฒ่า ข่อยนี่เอาไข่ฟาดดากเจ้าทุกคืนทุกคืน เจ้ายังบ่เห็นเครียดข่อยเลย ฮึข่อยนี่มันชั่วอีหลี
แม่นเจ้าสิมาเครียดให้ข่อยเฮ็ดหยังเรื่องส่ำนี่เจ้านี่มันซั่วอีหลี
โอ้ยข่อยขอโทษ ข่อยสิบ่เฮ็ดอีกแล้ว ข่อยสิบ่ปะเจ้าแล้วล่ะ ข่อยขอโทษข่อยขอโทษ
เออคันเว้ากันรู้เรื่องแต่แรกน่ะก็ไคแหน่เฮ้ยเจ้านี่
คันซั้นเว้าถึงไข่ฟาดแล้ว ให้ข่อยเอาไข่ฟาดเจ้าอีกได้บ่เฒ่า
อุ้ยกลางวันแสกๆนี่นะเฒ่า
เออ บ่มีไผเห็นดอก บ้านเรามันอยู่ไกลคน
อุ้ยข้าสั่นก็มาติละเฒ่า
เฮ้ย อีผิง มันคือเอาไข่ฟาดกันจั่งซั้นวะ
ข้าสั่นข่อยไปทอดไข่มาให้เจ้ากินก่อนเด้อเฒ่า
เออเออ เดี๋ยวข่อยสินำไปกินเด้อเฒ่า
ไข่สองหน่วยฟาดดาก มันเป็นจั่งใดวะ กูคือสงสัยแท้ พิง
โอ๊ยอีปามอีอันนี้กูตกใจเบิด
โอ๊ย มึงนี่ทำเป็นขวัญอ่อนเนาะ
ก็กูเป็นคนตกใจง่ายเนาะมึงก็หูอยู่
โอ๊ย กูขอโทษ กูบ่ได้ตั้งใจ แล้วมึงเฮ็ดอิหยังอยู่นี่
กูก็ทอดไข่อยู่นี่มึงบ่มีตาบ่
มึงนี่ก็กวนตีนเนาะ เออ พิง ให้กูถามอันนึงแหน่
โอ๊ยถามอีหยังอีกมึงนี่มักสงสัยเนาะ
อัน กูสงสัยนั่นนะ ไข่ฟาดดาก มันเป็นจั่งใด กูเห็นมึงฟาดกับผัวมึง ฟาดกันไปฟาดกันมาอยู่
เฮ้ยอีปามอย่าบอกเด้ว่ามึงน่ะจอบเบิ่งกูกับผัวกู
กูบ่ได้จอบดอก มันผ่านมาเห็น
นั่นล่ะเขาเรียกว่าจอบมึงน่ะสิอยากหูไปเฮ็ดหยังมึงบ่มีผัว
เอ้า มันต้องมีผัวติพิง มันจั่งสิเข้าใจ
เออถ้ามึงมีผัวน่ะมึงสิหูเองดอกว่าไข่ฟาดดากมันเป็นจั่งใด
เอา ก็กูบ่มีผัวเนาะ มึงบอกให้กูฟังแหน่บ่ได้ติ
เรื่องแนวนี่เขาบ่มาเว้าให้กันฟังดอกอีปามมันบ่แม่นแนว
โอ๊ย บ่เป็นหยัง มึงบ่บอกกูก็บ่อยากรู้ดอก กูไปถามอีแบมก็ได้
มึงไปถามอีแบมอีแบมก็บ่มาบอกมึงดอกมันบ่แม่นเรื่องที่จะมาบอกกัน
กูบ่เชื่อดอก อีแบมนะ มันบ่เคยมีความลับนำกู
โอ๊ยเรื่องของมึงสั่นไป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 กูสิเฮ็ดกับข้าวให้ผัวกูกินก่อน
หึ อีอันนี้
โอ้ย บักหมี่เป็นตาได้ขายบ่น้อปีนี้ คือเน่าถิ้มเบิดล่ะ โอ้ย สิบ่ได้ตัดถิ่มบ่ล่ะนี่เน่าเบิดต้นเลย
พ่อเสี่ยว เจ้าเฮ็ดอิหยัง
เอ้าไปจั่งใดล่ะแม่เสี่ยวปาม มาเล่นนำเมียข่อยบ่
แม่น ข้อยมาเล่นกับเมียเจ้านั่นล่ะ แต่ว่า เจ้าอยู่ผู้เดียวบ่
แม่นข่อยมาเบิ่งบักมี่ข่อย แล้วเจ้ามีธุระอิหยังล่ะ
อั่น ข้อยว่าสิมาถามเจ้าอันหนึ่งอะหนอ เจ้าพอสิตอบคำถามข้อยได้บ่
อืม เจ้าสิถามหยังล่ะแม่เสี่ยว
อั่น ข้อยได้ยินเจ้ากับเมียเจ้าว่า ไข่ฟาดดาก มันเป็นจั่งใด
เฮ้ย เจ้าคือถามจั่งซี้แม่เสี่ยว
เอ้า ก็ล่าถามซื่อซื่อมันสิเป็นอิหยัง
เฮ้ย โอ้ย มันบ่แม่นแนว มันบ่แม่นเรื่องที่สิมาบอกให้กันฟัง
เอ้า เจ้านี่ก็คือกันกับเมียเจ้าเนาะ เรื่องพอปานนี้เป็นหยังสิเว้าให้กันฟังบ่ได้
โอ้ยแม่เสี่ยว มันเป็นเรื่องของผัวเมีย มันบ่มีไผกล้าเว้าให้กันฟังดอก
โอ๊ยพ่อเสี่ยว ข้อยถามไผก็บ่มีไผบอกข้อย มีแต่เจ้านี่ล่ะพอเพิ่งพาได้ บอกให้ข้อยฟังแหน่ เด้อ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 
คันข่อยบอกให้เจ้าฟัง เจ้าอย่าไปบอกเมียข่อยเดะ
เออ ข้อยรับรองว่าข้อยสิบ่บอกเมียเจ้า ข้อยสิปิดปากให้มิดเลย
อันเรื่องแนวนี้น่ะ บอกให้กันฟังซื่อๆมันบ่เข้าใจดอก มันต้องเฮ็ดให้เบิ่งมันจั่งสิเข้าใจ อันไข่ฟาดดากนั่น
มันต้องเฮ็ดให้เบิ่งเลยบ่พ่อเสี่ยว อั่นไข่ฟาดดากนั่น เขาเฮ็ดกันจั่งใดล่ะ เฮ็ดให้ข้อยเบิ่งแหน่
เออ รับรองว่าข่อยนี่สาธิตรอบเดียว เจ้านี่เข้าใจเลย
เอ้า คันซั้นก็เร็วเร็วติล่ะพ่อเสี่ยว ข้อยอยากรู้แล้ว
เป็นจั่งใดแม่เสี่ยว บอกให้ฟังซื่อๆมันบ่เข้าใจดอก มันต้องเฮ็ดให้เบิ่งจั่งซี้ละ มันจั่งสิเข้าใจ
เออ แม่นพ่อเสี่ยว เจ้าเฮ็ดรอบเดียวข้อยเข้าใจเลย
แม่นบ่ล่ะแม่เสี่ยว เรื่องแนวนี้บอกให้กันฟังร้อยมื้อมันก็บ่เข้าใจดอก
เออ ข้อยก็รู้สึกจั่งซั้นอยู่เดะพ่อเสี่ยว คือจั่งมีบักนาวสองหน่วยมาฟาดดากข้อย นี่บ่เขาเอิ้นไข่ฟาดดาก
นี่ละเขาเอิ้นว่าไข่สองหน่วย ฟาดกันไปฟาดกันมา